ครับอันนี้ก็คงจะเป็นนกป่านะครับ ซึ่งออกหากิน ตามปกติประจำวันทุกๆวัน ครับสำหรับนกสองตัวที่ออกมานี้นะครับก็ออกมาพร้อมกับเจ้าของ ซึ่งเป็นชาวพื้นบ้านนะครับ ได้นำ นกที่เลี้ยงไว้นะครับเพื่อเพื่อที่จะมานำมาต่อนะครับเอากับนกป่า สำหรับการต่อนกนี้นะครับก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับสำหรับทางภาคใต้ซึ่งทำรายได้ ให้แก่ ชาวภาคใต้มากมายพอสมควรเลยทีเดียว ตอนนี้นะครับเข้าใจว่าเจ้าของที่นำนกมาต่อนั้นกำลังเอากรงนกนะครับไปวาง แล้วก็หากิ่งไม้มาปกปิดเพื่อให้เป็นธรรมชาติ แล้วปล่อยให้นกที่ต่อนั้นอยู่ในกรงซึ่งนก ซึ่งเป็นนก ป่านั้นนะครับจะมองไม่เห็นว่าเป็นนกที่อยู่ในกรง ครับหลังจากนกป่าได้เข้ามาจิก กับของนกบ้านที่นำไป ซุ่มไว้นะครับเจ้าของก็ได้ออกมานำนก ป่าที่ต่อได้นั้นเพื่อไปฝึกขันนะครับ เพื่อการส่งเข้าประกวดต่อไป อันนี้คงเป็นท่าประคับประคองนะครับนกตัวใหม่ที่ต่อมาได้ ครับหลังจากได้มาแล้วก็เป็นการให้น้ำนะครับเหมือนนักมวย หลังจากเอานกไปต่อไปเรียบร้อยแล้ว เมียที่บ้านยังไม่ทำให้ดีขนาดนี้เลย ครับตอนนี้เป็นการชักรอกเอานกขึ้นไปสู่เสาเอาไว้ที่สูงนะครับไม่ใช่ชักว่าวนะครับ ซึ่งการชักรอกไว้บนเสาสูงๆนั้นนะครับท่านผู้ชมก็คงจะเคยเห็น นะครับซึ่งเป็นการ สอนขันให้กับนก หลังจากที่ขันได้เสียงไพเราะเพราะพริ้งแล้วนะครับก็จะมีชื่อแล้วจากนั้นก็จะเริ่มมีราคา หรือไม่ก็จะนำไปต่ออีกนะครับเพื่อที่จะได้นกตัวใหม่เข้ามา สำหรับนกเขาชฎาตัวหนึ่งนะครับถ้ามีชื่อเสียงแล้วเนี่ยราคานะครับ มูลค่าแล้วหลายตังค์เลยทีเดียว ครับรู้สึกครอบครัวนี้จะสามัคคีกลมเกลียวกันดีนะครับ ทั้งสามีทั้งภรรยาชอบนกกันทั้งคู่เลย อันนี้ก็เป็นการ ระบำนะครับสนุกสนานของแม่บ้าน กับนกที่คุณพ่อบ้านหามาได้